สวัสดีค่ะ พบกับฌาเมลล์ ชาแนลนะคะ วันนี้เราจะมากินซูชิค่ะ ซูชิ หลายๆอย่างเลยนะคะ มีแบบ สุกแบบไม่สุกด้วยนะคะ มาค่ะ เรามาชิมกันเลยค่ะ ซูชิค่ะ มีผักแตงกวาด้วยนะคะ มี วาซาบิด้วยค่ะ ก็มีซอสด้วยนะคะ นี่มีซอสด้วยค่ะ เพื่อนๆมาชิมกันเลยค่ะ ลองชิมกันเลยค่ะ เอาวาซาบิใส่ มีนมด้วยค่ะ ไว้ดื่มแก้เผ็ด ลองมาชิมกันเลยค่ะ ซูชิคำโตๆค่ะ คำโตๆค่ะ มาเลยค่ะ มาค่ะ ชิ้นละคำเลยนะคะ น้ำตาไหลเลย ใส่วาซาบิเยอะ เนื้อปลาแซลมอนค่ะ คำโตมากนะ เนื้อแซลมอน สดมากเลยค่ะ นุ่มละมุนลิ้นเลยค่ะ มาค่ะ ดื่มนมค่ะ ขอบคุณที่เข้ามาชมนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้น้องฌาเมลด้วยนะคะ